แม่วันนี้ก็อีกเช่นเคยแล้วครับ เปิดหน้าจอไปไหนก็มีแต่เรื่องของลำไยไหทองคำ บอกว่าไม่ต้องเดาไม่ต้องสืบลำไยไหทองคำออกมาโพสต์เอง รับเคยคุยกับแดนเซอร์ชายในวงจริง ส่วนตอนนี้กลับมาปรับความเข้าใจกับปุ้ยแล้ว ลำไยไหทองคำโพสต์เช้านี้บอกว่าสวัสดีค่ะ ประเด็นเรื่องที่โพสต์ เลิกกับพี่ปุ้ยนั้น ยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่สามค่ะ ปัญหาเรื่องจุกจิกเล็กน้อยที่มีปัญหากันมานาน ไม่เกี่ยวกับเรื่องของแดนชาย เรื่องที่เพจต่างๆ โพสต์ เรื่องลำไยกับแดนชาย คือคุยกันจริงๆค่ะ แต่คุยช่วงที่ตกลงกับพี่ปุ้ยว่าลองไปใช้ชีวิตแบบไม่มีกัน ลองดู เรื่องนี้ก็จบกันไปพักใหญ่แล้วนะคะ สาเหตุที่โพสต์เลิกกันมาจากปัญหาสะสมเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่ปรับแก้กันจนไม่ลงตัวสักที ตามที่เราเคยคุยกันหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาเล็กๆน้อยๆ จนมีช่วงหนึ่งที่พี่ปุ้ยไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วลงไปอยู่ที่ใต้ เราได้ตกลงกันว่าเราลองใช้ชีวิตแบบไม่มีกัน ลองดู จะได้รู้ว่าเรายังต้องการกันอยู่หรือไม่ หรือว่าเราจะคิดถึงกันไหม เราอยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีกันอยู่ได้ไหม ตอนนี้เราอยู่กันเพราะความรักหรือความเคยชินที่มีกันเฉยๆ แล้วถ้าในช่วงที่เราห่างกันไป มีคนใหม่เข้ามา เรารู้สึกโอเคกว่าตอนที่เรามีกันก็บอกกัน เราตกลงกันแบบนี้ ช่วง 5-6 เดือนพี่ปุ้ยอยู่ที่ใต้ ไปไปมามาบ้าง ถ้าเข้ามาบ้านส่วนมากก็จะอยู่ที่ช่วงหนูไปทำงานต่างจังหวัด ระหว่างนี้เราคุยกันน้อยลงจากเดิม แต่ก็ยังถามสารทุกข์สุขดิบกัน และอัปเดตชีวิตกันอยู่เรื่อย ช่วงนี้คือช่วงลองคุยกับบอสค่ะ แต่ก่อนหนูจะคุยก็ได้ถามย้ำไปที่ปุ้ยว่าตกลงเรายังไง พี่จะกลับมาอยู่บ้านไหม แต่ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะ ตอบแค่ว่ายังไม่รู้เลย ตอนนี้ปุ้ยกำลังทำบ้านอยู่ที่ใต้อยู่ หนูก็เลยบอกไปว่า เอ้า งั้นหนูจะลองคุยกับคนอื่นดูนะคะ พี่ปุ้ยบอกว่าถ้าลองคุยแล้วโอเค หรือไม่โอเคก็บอกด้วยนะครับ ตอนนี้ปุ้ยไม่ได้มีใคร แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้น และไม่ได้ไปโหยหา ปุ้ยเข้าใจชีวิตวัยรุ่น หลังจากนั้นลำไยก็คุยกับบอส แต่ก็อัปเดตพี่ปุ้ยบ้างว่าเป็นอย่างไง พี่ปุ้ยก็รับรู้ค่ะ บอสมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงไปคุยได้ เริ่มต้นจากที่บอสเข้ามาทำงานสักพัก แล้วเวลากินข้าวหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในวง น้องก็จะมักจะทะเลาะกับแฟนบ่อยๆทางโทรศัพท์ จนเกิดการถามกันขึ้นมาในวง น้องก็เล่าให้ฟังบ้าง เรื่องปัญหาที่ทะเลาะกัน และมีวันหนึ่งน้องทักมาหาส่วนตัว ปรึกษาเรื่องการเต้นบนเวที เพราะมีบางช่วงที่ทะเลาะกับแฟน เพราะการหึงหวง การแสดงบนเวที ลำไยก็รับฟังและให้คำปรึกษาไป เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้พูดคุยกันทางแชท หลังจากนั้นเวลาไม่มีอะไรก็จะมาปรึกษาเรื่อยๆ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว และจะบ่นตลอดเวลา ทะเลาะกับแฟนชอบโดนแฟนด่าว่าแรงๆ ไม่โอเคเลย ไม่ไหวแล้ว ประมาณนี้ เราก็ปรึกษาเรื่องความรักของเราไปบ้าง หลังจากนั้นน้องบอกว่าตอนนี้เลิกกับแฟนแล้ว แต่ก็ยังอยู่คอนโดเดียวกัน เพราะยังตกลงกันไม่ได้เรื่องแมว และยังไม่ได้บอกครอบครัว หลังจากนี้ก็ได้ลองคุยกันมากขึ้น เราเข้าใจว่าน้องเลิกกันแล้ว แต่จริงๆไม่ได้เลิกกัน หลังจากนั้นไม่นานแฟนบอสก็เห็นแชทที่เราคุยกัน ก็เกิดปัญหา วันนั้นต้องเรียกคนอื่นมาเต้นแทนกระทันหัน ตอนนั้นเราก็งงๆว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นบอสก็ไม่ได้บอกความจริงเรื่องทั้งหมด หนูเลยไปปรึกษาพี่ปุ้ยกับทางค่ายว่า มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจะทำยังไง และทางแฟนของบอสก็ได้ติดต่อมาที่ค่ายพอดี ก็คุยกัน หาตรงกลางกันว่าจะเอายังไงกันดี จะให้บอสออกจากวง ให้อภัยกันแล้วคบกันต่อ หรือจะเลิกกัน แล้วให้ทางเราทำยังไงได้บ้าง ให้ซอฟต์ต่อความรู้สึกของทุกฝ่าย สรุปได้ว่าแฟนของบอสเรียกเงิน 10 ล้านบาท ทางค่ายคิดว่ามันเยอะไปสำหรับเสนอใหม่ สามารถจ่ายได้แค่ 2 ล้าน น้องผู้หญิงโอเคไหม น้องก็ตกลงว่ารับ 2 ล้าน แล้วต่างคนต่างอยู่น้องก็จะไปเรียนที่ต่างประเทศ ไม่ได้ติดต่ออะไรกันก็แยกย้ายกันไป ส่วนบอสก็ต้องทำงานต่อใช้หนี้ที่นายห้างจ่ายให้ หลังจากนั้นหนูพี่ปุ้ยบอสก็มาคุยกัน พี่ปุ้ยคุยกับบอสว่าให้ทำงานใช้หนี้ต่อไปได้ เป็นอันว่าจบปัญหากันตรงนี้ไป หลังจากเรื่องบอสจบไป หนูก็มาคุยกับพี่ปุ้ย ก็มาเปิดใจคุยกันอีกครั้ง สรุปได้ว่าตอนนี้อยู่ด้วยกันน่าจะโอเคกว่าเลย ลองมาปรับกันอีกที เพราะเดินด้วยกันมาได้ไกลแล้ว และยังมีความสัมพันธ์ห่วงใยกันอยู่ หลังจากนั้นพี่ปุ้ยก็กลับมาอยู่ที่บ้าน เราพยายามปรับกันให้มากขึ้น แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ทำให้เราน้อยใจอยู่บ้าง ก็เลือกที่จะไม่พูดปล่อยผ่านไปบ้าง เพราะเรื่องดีๆเราก็มีอยู่ร่วมกันเยอะแยะ จนมาถึงช่วงวันเกิดที่ผ่านมา พี่ปุ้ยรับปากจะมางาน เตรียมข้าวเตรียมของเรียบร้อย พอถึงช่วงเป่าเค้กหนูยังไม่เห็นคนที่บ้านมาเลย ทั้งแม่ทั้งพี่ปุ้ย หนูก็เลยโทรไปถามสรุปว่าพี่ปุ้ยบอกว่าปุ้ยไม่ไปแล้ว แล้วก็บอกว่าจะให้คนมาส่งแม่ ซึ่งถึงเวลาเป่าเค้กแล้ว ตอนนั้นจำได้ว่าโกรธมากๆ แต่แขกก็มางานเยอะ ก็เลยปล่อยผ่านไปก่อน หลังจากวันนั้นเราก็เริ่มตึงๆกัน คุยกันน้อยลง ทำอะไรนิดหน่อยก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้น จนวันที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงเฟซ ก่อนที่จะโพสต์ก็ได้ถามกันอีกทีว่าเราจะเอายังไง สรุปคือเราปรับกันไม่ได้แล้วใช่ไหม ต่างคนก็ต่างไม่ยอมกัน น่าจะด้วยอารมณ์บวกกับการประชดประชันกัน พอได้คำตอบก็เลยโพสต์ไปตอนนั้นเลย หลังจากโพสต์ไปไม่นานพี่ปุ้ยก็โทรมาขอปรับความเข้าใจอีกครั้ง ซึ่งเราทั้งคู่ก็อารมณ์เย็นลงแล้ว สรุปได้ว่าเราขอลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบนะคะ ลำไยไหทองคำ เช้า 4 มีนาคม 2568 ถ้าจะว่าไปแล้วเรื่องของความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคน ความรักคือการปรับตัวเข้าหากัน ไม่ใช่เรียกร้องให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องปรับอยู่ฝ่ายเดียว เราต้องปรับทั้งสองคนนะครับ นั่นคือความรักที่จะไปต่อได้และสร้างอนาคตสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้ในที่สุด ให้กำลังใจทั้งสองคนนะครับ และก็ให้กำลังใจสำหรับความรักทุกคนด้วย ที่จะลงหลักปักฐานในการสร้างครอบครัว ขอให้โชคดีทุกคู่ทุกครอบครัวนะครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ